ขนมจีนก่อน ปาดไก่ก็ไก่คักปะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเด้อ มีการเลื่อน เลื่อนแบบขี้เกียจ โอ้ย เนี่ย พ่อจะคุยงานประมาณหกโมงครึ่งไม่รู้ว่าทุ่มหนึ่งนี่แหละไม่รู้ ไม่แน่ใจ มาแล้วพี่น้องกิน อันขนมจีน น้ำยาป่าวันนั้นเน็ตทำ น้ำยาไตปลาโดนลิขสิทธิ์เลยอัพโหลดไม่ได้เสียดายอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้มาทำใหม่วันนี้นะเป็นน้ำยาป่า อยาก ปากแตกพี่น้องตีนไก่ มันเสียงทีวีพ่อใหญ่เข้าแล้ว มีอะไรนะคำพูดบางคำโดนลิขสิทธิ์มั้งเพราะเป็นหนังเนาะ เขาเลยไม่ให้เน็ตอัพโหลดนี่ก็เลยได้เอาออก วันนี้เลยได้มาทำใหม่เสียดาย อุตส่าห์ทำอย่างดีแล้ว เดี๋ยวนี้พี่ยูกำลังเล่นงานหนักมากเลยกับกฎใหม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ น้องฝนน้องทาย จะไปทัศนศึกษามั้ง ก่อนจะสอบปลายภาคนั่นแหละ ถ้าทัศนศึกษาจบเขาคงจะสอบปลายภาคแล้วปิดเทอมแบบนี้ ผักปลอดสารพิษ มีหลายคนถามว่าเน็ตไม่ได้ทำคลิปทานนานแล้ว ถ้ามันมันอัพโหลดไม่ได้เลยพี่น้องมันโดนลิขสิทธิ์เขา ใส่ลูกชิ้นด้วย เอาน้ำส้ม กินข้าวหมดไม่มู่ค่ะ Thank you. กินน้ำส้มเพราะว่าน้ำน้ำนางเอกคนนะ บางคนถามแนทว่ากินหัวหอมไม่เผ็ดเหรอพี่แนท จักสิว่าจังเลยหรอ ถ้าคนไม่เคยกินมันก็จะเผ็ดจะร้อนเลยพี่น้อง มันก็จะ อะไรนะฉุนขึ้นจมูกแหละแต่ถ้าว่ากิน ประจำแล้วมันก็จะเป็นออกเผ็ดๆหวานๆไหม มันก็สิเหมือนกระเทียมนั่นแหละผู้ใดที่มักกินกระเทียมสด แต่กระเทียมเนี่ยกินบ่ได้ พรุ่งนี้เนทว่าจะทำป่นปลากินอยู่ ป่นปลาทูน่า ตอนเย็น ผักอันเนี้ย มันปลอดสารพิษพี่น้อง แม่เป็นคนชอบกินผักสดตัว ซื้อมาสิบบาท เขาให้หลายหลายยังเหลืออยู่ในตู้เย็น เน็ตว่าจะทำป่นปลาทูน่าพรุ่งนี้ เน็ตบอกย่ายให้สิบบาทคือหลายแท้สิบอกขาดทุนบ่ เพิ่นว่าไม่เป็นไรหรอกลูกล่ะ แม่ปลูกเองมัน ให้ให้จนอ่าเต็มถุงหูหิ้วน้อยไหมพี่น้องเอ้ย เฮาซื้อว่าอยากอายเอา คือเขาอันปลูกผักคือเขาปลูกงามงามแท้เจ้าของคือปลูกบ่ได้กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ คนมือเย็นบอก พ่อใหญ่ว่าซื้อกินซะอย่าปลูกเถอะ ปลูกก็ไม่ได้กินเพิ่นว่าเพิ่นว่าเมีย เสียงพูดกับลูก มีหลายคนถามมาเนาะพ่อใหญ่แก คือบ่เหงามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน บางคนเหงา เน็ตเป็นคนสอนลูกให้เข้ากับปรับตัวเข้าหาเขาแม่จะไม่ใช่ให้เขาปรับตัวเข้าหา เราอย่างเดียวน่ะ คือพยายามพูดกับพ่อด้วยเน็ตว่าพ่อมาอยู่ไกลบ้านไกลถิ่น อีมันอยู่บ่ ไม่ใช่ว่าอันพูดแต่กับแม่นะก็ว่างี้ให้เขาพยายามพูดกับพ่อบ้าง พ่อฟังไม่ออกเดี๋ยวพ่อก็จะสอนเอาหรอก เก๊กสิ เป็นคนแบบมักเว้า ทีนี้เด็กน้อยก็เลยชอบพูดกับเกก็เลยทำให้แกหาย เหงาหายคิดถึงบ้านแน่จักหน่อย คือเขามาอยู่เขาอุตส่าห์เสียสละ ชีวิตมาอยู่มาดูแลเราแล้วเราจะมานั่งเอาแต่ผลประโยชน์โดยที่ปล่อยให้เขาเหงาก็ไม่ใช่อ่ะนี่ก็เลยสอนลูก พยายามพูดกับพ่อบ้าง เขาก็พูดไปนั่นแหละแต่กี้แห้งพูดมาได้ตัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้แห้ง ไข้ขึ้นแน่ เขาจะไปทัศนศึกษา อ่า อะไรนะพิพิธภัณฑ์สวนสัตว์น้ำหนองคายคนเดียว
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคาย
คือบบอกคู่แน่คู่ขาหนูไปมาแล้ว พาไปที่อื่นเนี่ย แต่ว่าอะไรนะที่หนองบัวลำพูอ่าประวัติศาสตร์ไม่เคยไปอยู่
ยังไม่เคยไป
บ่มักไปอยู่
เดี๋ยววันท้ายวิดีโอใหม่
แล้ว
พรุ่งนี้จะได้ขายของด้วย
ถ่ายวิดีโอมาด้วยนะ
อืมมันบท้ายของดอก
ให้ป้าป้าน้านาดูเนี่ยพรุ่งนี้เขาโรงเรียนเขามีกิจกรรม ให้นักเรียนอะไรนะ ทำด้วยจะขายของ คือโรงเรียนมหนึ่งมสองก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยแหละบ่อยแล้วพี่น้องเธอทำงานกลุ่มงานนู่นงานนี่พรุ่งนี้เลยมี กิจกรรมขายของในโรงเรียนนี่ก็เลยว่าถ่ายรูปให้เบิ่งเนี่ย ขายของ เงินโรงเรียนมันต้องเอาไปหรอกเนาะ
หืม
<laughs> ตัวน้อยๆนี่มีเงินฝากหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบสี่ เดือนนี้เดือนอ่าวันอะไรกุมภาน่ะ วันเกิดพี่สาว เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อของไปกินกับพี่โรงเรียน จะได้กินวันจันทร์ตัววันอังคารเพื่อนไปทัศนศึกษาวันเกิดพี่ น้องถ่ายไปวันที่ยี่สิบ สิบห้าแล้วพี่น้องเอ้ยน้องไทยนะ สิบห้าเต็มแล้ววันที่สิบสี่เดือนนี้แหละ อืมนี่ พ่อใหญ่ว่าเน็ตเอาลูกแต่น้อยเพิ่นว่า เอาแต่น้อยจังได ท้องน้องไทยอายุเท่าไหร่นะ นับก่อน ท้องน้องไทยอายุยี่สิบสองปี น้องฝนยี่สิบสาม บางคนเขามีแต่สิบแปดสิบเก้านู่นตัว เน็ตแต่งงานกับพ่อเด็กน้อยอายุยี่สิบมั้งใช่ยี่สิบ ปล่อยแต่ว่าไม่มี ปล่อยมาเป็นปีพ่อแม่พี่น้อง กินยาคุมปีหนึ่งวันนี้ปล่อยติดไม่ติดมาติดตอนอายุยี่สิบสองน้องถ่าย
ไม่ขม
หมอเลยว่ามดบางทีเรากินยาเยอะมดลูกมันแห้งมาเลยต้องใช้เวลา อันผู้นี้เนี่ย นั่น จะว่าตั้งใจเอาหรือว่าจังไดนะสิว่าจังไดตอนแรกก็ว่าจะปล่อยให้หาจัก ปีสองปีนี่แหละ เริ่มกินยาคุมพี่น้องมาออดหลอดเลยได้เอาซะ มันก็เลยเป็นหัวปีท้ายปี ตอนแรกก็ว่าเออให้น้องทายเดินก่อนถึงจะมีอีกสักคน ทำงานหนักหลาย กินแน่บ่กินแน่กินแน่บ่กินแน่จักเพิ่นมาแต่ยามใดบุ มารู้ตัวอีกทีสามเดือนล่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย อืม
ดื้อก็ยังเนี่ย แม่เนทก็เลยว่าเออเข้ามาแล้วก็ ปล่อยเข้ามาซะก็เลย พอคลอดน้องปู่แล้วเนทก็เลยทำหมันเลย ตอนทำหมันโรงพยาบาลเขาก็ไม่อยากทำให้นะพี่น้องเนทอายุยี่สิบสามหนึ่ง เขาอายุน้อยเกิน เขากลัวจะมีปัญหาก็เลยบอกแนทตัดสินใจดีแล้ว อืม จะยาวไปเรื่องคลิปไหม คลิปมันสียาวแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้ค่อยเจอคลิป ป่นปลาทูนะพี่น้องไอ้ป่นปลาทูป่นปลาทูน่า จะเก็บเข้าตู้เย็นไว้คือก่อนพี่น้องในถุงก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวไว้กินกับป่นปลาทูน่าพรุ่งนี้ ไปแล้วด้วยจ้ะเดี๋ยวจะขอ ปิดไมค์ก่อนแล้วถึงจะหั่น ตีนไก่อีกสอง อันสองปิน คลิปมันยาวแล้วจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า